สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของพี่ณัฏฐ์ค่ะ และช่องของพี่ณัฏฐ์รับสมัครสมาชิกอะโทมี่จำนวนมาก และตอนนี้ถ้าใครที่สมัครฟรี ต้องขอบอกว่ารับส่วนลดกันไปเลยถึง 20-30% ไปเลย และที่สำคัญถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะทำเป็นธุรกิจ สามารถที่จะพูดคุยกับพี่ณัฏฐ์ต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นแค่ผู้บริโภค เราก็ยังได้รับส่วนลดและยังได้ใช้สินค้า คุณภาพดีด้วยนะคะ และวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่กำลังติดตามช่องของพี่ณัฏฐ์อยู่กดติดตามเข้ามาเลย และสามารถทัก inbox พี่ณัฏฐ์เข้ามาได้ รายละเอียดเดี๋ยวพี่ณัฏฐ์จะพูดคุยให้กับเพื่อนๆฟัง และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปลี่ยนใจที่จะทำธุรกิจ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมวางแผนกับพี่ณัฏฐ์ได้เลยนะคะ และก็วันนี้ค่ะการทำธุรกิจออนไลน์กับอะโทมี่สามารถที่จะเข้ามาร่วมกัน สามารถที่จะวางแผนแล้วก็สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำงานร่วมกันกับพี่ณัฏฐ์ได้นะคะ และวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพี่ณัฏฐ์อะโทมี่ด้วยนะคะ แล้วก็ในช่อง TikTok นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะแชร์ออกไปหรือว่ากดชอบกดคอมเมนต์กดติดตามช่องของพี่ณัฏฐ์ได้นะคะขอบคุณค่ะ